สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมของบางพระมานำเสนอพี่ๆด้วยค่ะ โดยบางพระของเรานะคะ มีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมมากมายค่ะ ทั้งของกินของใช้จิปาถะมากมายที่พี่ๆอาจจะรู้จักและไม่รู้จัก แต่วันนี้นะคะ สิ่งที่ดิฉันเนี่ยนำขึ้นมา นำเสนอในวันนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ขายดีอันดับต้นๆของบางพระเลยค่ะ สินค้าที่เราเลือกมาวันนี้นะคะ ก็คือ กะปิกุ้งเคยป้าบัตรนั่นเองค่ะ โดยกะปิกุ้งเคยตัวนี้นะคะ ผู้ที่คิดค้นหรือว่า พาชุมชนเนี่ยทำเป็นสินค้าโอท็อปขึ้นมา ชื่อ นางสมบัติเกตปรางค่ะ โดยกะปิกุ้งเคยป้าบัตรเนี่ยเก็บได้นานเป็นปีเลยค่ะ ดิฉันก็เลยอยากมานำเสนอให้พี่ๆรู้จักในวันนี้ กะปิกุ้งเคยป้าบัตรนะคะทำในชุมชนของบางพระป้าบัตรเนี่ยได้เผยแพร่ความรู้แล้วก็ สร้างนวัตกรรมอันนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะให้กับ คนในชุมชนหรือว่าผู้ที่อยากสร้างรายได้ได้มีรายได้ และการทำกะปิป้าบัตรนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่พี่ๆคิดเลยค่ะ ป้าบัตรเนี่ยได้สอนวิธีการทำและเดี๋ยววันนี้ หนูจะมาบอกวิธีทำกับพี่ๆเองค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ หนึ่ง กุ้งเคยค่ะ กุ้งเคยเนี่ยไม่ได้คล้ายกุ้งทีเดียวนะคะ อาจจะเหมือนกุ้งค่ะ แต่ว่าเล็กกว่ากุ้ง เล็กกว่ามากๆ จนแทบนำไปประกอบอาหารไม่ได้เลยค่ะ อย่างที่สองคือเกลือค่ะ วัตถุดิบสองอย่างนี้นะคะ เป็นวัตถุดิบหลักของเราที่เราจะใช้ทำนะคะ ส่วนอุปกรณ์ของเรานะคะ มีไม่กี่อย่างเช่นกันค่ะ หนึ่ง กะละมัง ถุงมือ สอง ตะแกรงมุ้งลวด หรือว่า ถ้าพี่ๆหาไม่ได้เนี่ย ก็ใช้เป็นกระด้งก็ได้นะคะ เพราะที่บ้านหนูก็ใช้เป็นกระด้งเหมือนกันค่ะ อย่างที่สามนะคะ ก็จะเป็น ไหค่ะ ไหปากกว้างที่เอาไว้หมัก ในขั้นตอนสุดท้ายที่เราทำเสร็จ หรือถ้าพี่ๆเนี่ยไม่มีไหจริงๆ ก็ใช้เป็น ถัง ที่มีฝาปิดอย่างแน่นหนาค่ะ แล้วก็เป็นถังทึบๆด้วย เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนการหมักค่ะ มันเลยค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วก็ความสะอาดนิดนึง ขั้นตอนการทำนะคะ หนึ่ง ให้พี่ๆเนี่ยนำกุ้งเคยที่เราเตรียมไว้นะคะ มาผสมเกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยอัตราส่วนนะคะ พี่ๆ อัตราส่วนตรงนี้พี่ๆต้องฟังไว้ดีๆนะคะ ห้ามสลับตัวเลขกันเด็ดขาด กุ้งเคยที่เราใช้เนี่ย เราจะใช้ สิบ กิโลกรัมค่ะ ต่อเกลือ หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นค่ะพี่ๆ ใช้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าจะไม่ให้มันเค็มเกินไปค่ะ เพราะมันเป็นการหมัก แล้วเราก็เอานำมาใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ที่เป็นกะละมังค่ะ แล้วเราก็ใส่ถุงมือนี่แหละค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วถึงเลยนะคะ อันที่พี่ๆเตรียมไว้ อย่างที่สอง ตะแกรงมุ้งลวดหรือว่ากระด้งที่เราเตรียมไว้ค่ะพี่ๆนำกุ้งที่เราผสมคลุกเคล้ากันแล้วเนี่ยมาแผ่บนตะแกรงเลยค่ะ ให้ทั่วๆแล้วนำไปตากแดด สามถึงสี่ วันค่ะ โดยระยะเวลาที่ตากแดดนั้นนะคะ พี่ๆต้องคอยหมั่นไป อ่า กระจายกระจายกุ้งหรือกลับด้านกุ้งให้มัน ทั่วถึงกันด้วยค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะแห้งไม่ทั่วถึงกันและอาจจะหมัก ได้ยาก หลังจาก สามถึงสี่ วันแล้วนะคะ ให้พี่ๆเนี่ยนำไหปากกว้างหรือโอ่งหรือว่าจะเป็นกู้ถังที่พี่ๆเตรียมไว้เนี่ย นำสิ่งที่เราตากแห้งเนี่ยมาใส่ตรงนั้นค่ะ ใส่ไหไว้ปุ๊บให้พี่ๆเนี่ยหากระดาษหรือถุงพลาสติกเนี่ยครอบให้แน่นหนานะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ไปเลยค่ะ สี่ถึงหก เดือน หรือบางคนเนี่ยอาจจะ สามถึงสี่ เดือนก็ได้ทานแล้วนะคะ แล้วก็ หลังจากที่พี่ๆเนี่ย เอากะปิออกแล้วเนี่ย พี่ๆบางท่านเนี่ยอาจจะอยากหารายได้เสริม บรรจุใส่ภาชนะหรือว่าบรรจุภัณฑ์ที่เตรียมไว้เพื่อนำออกขาย อาจจะเป็นรับออเดอร์ในหมู่บ้านหรือรับออเดอร์คนรู้จักที่เรารู้จัก เพราะว่าเราก็ทำอาจจะพี่ๆบางคนอาจจะทำไม่ได้เยอะ แต่อยากจะได้ทุนคืนบ้าง เราก็ทำไว้กินเองด้วย ก็สร้างประโยชน์ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็กะปิป้าบัตรเนี่ยค่ะ เก็บไว้ได้เป็นปีโดยไม่เสียเลยค่ะ เพราะว่าสูตรของป้าบัตรสูตรเนี่ยที่หนูบอกพี่ๆเนี่ยเขาไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นที่เป็นอันตรายค่ะ มันสถานที่จำหน่ายของที่ป้าบัตร ได้จำหน่ายนะคะ มีหลายที่มากๆเลยค่ะ ที่แรกนะคะ เป็นที่การประมงพื้นบ้านค่ะของบางพระ ที่ที่สองเนี่ยเป็นที่ที่ รัฐบาลหรือเอกชนเนี่ยจัดตั้งขึ้นเพื่อให้มีสินค้าโอท็อปได้เข้าไปค่ะ ที่ที่สามนะคะ เป็นประเพณีหรือวัฒนธรรมที่บางพระชอบจัดกันค่ะ เช่นประเพณีสงกรานต์ ประเพณีวิ่งควาย งานมหกรรมกองข้าวศรีราชา ป้าบัตรเนี่ยก็จะนำเอาสินค้าโอท็อปของในพื้นที่เรานะคะ ได้ออกบูธแล้วก็ขายให้กับพี่ๆที่ผ่านไปผ่านมา ซึ่งแน่นอนค่ะว่า ณจุดๆที่เราเอาไปขายตามงานเนี่ยจะให้ความรู้กับพี่ๆที่ไม่เคยรู้จักสินค้าที่เป็นโอท็อปของบางพระเลยค่ะ เป็นไงคะพี่ๆ สินค้าของหนูน่าชมไหมคะ ถ้าพี่ๆนึกไม่ออก เดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ดูอีกทีนะคะ ว่ากะปิป้าบัตรเป็นยังไง หากพี่ๆสนใจอยากสั่งซื้อ เดี๋ยวหนูทิ้งที่อยู่การสั่งซื้อหรือว่าเว็บไซต์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ